เฮ้ย อย่าจับนะ
มันคืออะไร ทำไมจับไม่ได้
มันคือประตูย้อนเวลาหาอดีต
ได้ งั้นไปแม่งเลย นี่มันเมื่อไหร่เนี่ย นั่นมันเจ้าทนงทงทุงถวยนี่ ตอนนั้นมันคือเพื่อนที่อยู่ข้างฉันมา
เล่น Free Fire เปล่า
เป็นแมว
ตลอด
กินคุ้นๆจังเฮ้นายเป็นใครเนี่ย
แกมองเห็นฉันด้วยเหรอ
ทำไมนายดูคุ้นๆจัง
ฉันคือเจ้านายแกไงล่ะ เจ้าทนงแทงทิ้งถวย
เฮ้ย
ทนงถวยทำทุง เฮ้ย
เฮ้ย
ทนงทงทุงถวย
เอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว ฉันมาจากอนาคตน่ะ
ตอนนั้นหนูคงไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วหนูได้คบกับพี่เปียกปูนที่อยู่สวนตรงข้ามปะ
มันควรถามไหมเนี่ย
หนูมีเรื่องสำคัญที่เจ้านายต้องรู้
ว้าสลัดบักเติม Robux ไวที่สุด ใช้เวลาน้อยสุดแค่ 5 นาที Robux ก็เข้าแล้ว มีเงินแค่ 35 บาทก็เติมได้ ทักเลย
อยู่ให้ห่างจากเด็กผู้หญิง โบแดงๆสะพายกระเป๋าส้มๆนะ เพราะมันเป็น
พี่กิตกลับมา
อยากดูต่อขอคนละเม้น